ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา room tour กันนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เราเช่าบ้านอยู่ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราย้ายมาอยู่คอนโดแล้วนะคะ ก็อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ชื่อคอนโดที่เราอยู่เนี่ยชื่อว่า Kave Town Island นะคะ ก็คืออยู่ตรงข้างมอกรุงเทพเลยนะคะ ไปเรียนเนี่ยสะดวกสบายมากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไป room tour กันก่อนเลยจ้า
เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเป็นห้องครัวนะคะ มีซิงค์ล้างจาน ตรงนี้ก็จะวางของได้ระดับหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็พอใส่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพวกชามจานนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตู้เย็นนะคะ เขามีไมโครเวฟมาให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีที่กั้นไว้ให้นะคะ เป็นประตูเปิดปิดนะคะ เวลาอาบน้ำพื้นจะได้ไม่เปียกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ห้องน้ำก็แบบไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ห้องน้ำนะคะก็จะมีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ เอาดีๆห้องน้ำก็คือเราชอบที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ เขาสามารถวางของได้เนาะ คือแต่ก่อนอยู่คอนโดอื่นเขาแบบไม่ได้มีที่วางของให้เยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในห้องนอนนะ ทาดา เปิดมานะคะ ก็เจอเป็นเตียงนอนนะคะ ขนาดห้าฟุตนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีโซฟานะคะ มีโต๊ะเล็กไว้กินข้าวนะคะ ก็วางของได้ประมาณหนึ่งอยู่เนาะ ด้านนี้ก็จะมีทีวีนะคะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้ก็จะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ จริงๆ คือชั้นวางรองเท้าอะมันอยู่ด้านนี้นะ แต่ว่าเราแบบ คือมันเวลาเปิดปิดมันไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็เลยเอามาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่เจ้าของห้องเขามีตกแต่งอยู่แล้ว แต่ว่าเรามีอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ กองนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะเอาไปบริจาคนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือสามารถวางของได้นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่าไม่พอใส่อยู่ดีนะคะ เพราะว่าเสื้อเยอะมาก ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้ก็คือเอาใส่เป็นพวกแบบกระเป๋าเดินทางนะคะ เพราะว่าตรงข้างบนตรงนี้นะคะ มันใส่พวกกระเป๋าเดินทางไม่ได้นะคะ กระเป๋าใหญ่เกินไปนะคะ ก็จะใส่เป็นพวกแบบเอ่อผ้าห่มผ้านวมนะคะ มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ แอร์ใหม่มาก แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถเชื่อมบลูทูธเปิดเพลงได้เลยนะคะ มาที่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่แบบเราเอาไว้แต่งหน้านะคะ ก็จะมีกระจกเต็มตัวนะคะ ก็คือเวลาเราแต่งหน้าก็คือนั่งตรงนี้ <laughs> เพราะว่ามันมีกระจกแค่ที่เดียวเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็นแบบชั้นวางของนะคะ ก็เอาไว้ซ่อนพวกแบบของรกๆไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็คือของเยอะมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมนะคะ ก็ด้วยความที่คอนโดมันพื้นที่จำกัดอะเนาะ มันก็จะแบบแคบๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ ก็อันนี้จะเป็นวิวริมถนนนะคะ ตรงหัวเตียงก็คือมีโต๊ะเล็กนะคะ ก็เราจะเอาวางพวก iPad ชาร์จแบตอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น่ารักอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมระเบียงนะคะ ก็คือเอาไว้ตากเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเขาเรียกอะไรนะ เออเครื่องซักผ้า เออ นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องซักผ้า ที่เขามีมาให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตากเสื้อผ้าได้เลย ก็ตากได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องแบบซักเป็นวันสองวันซักทีเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันก่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอดูใน iPad ไปด้วยนะคะ ข้อดีหลักๆเลยก็คือมีส่วนกลางเยอะนะคะ อย่างเช่นมีฟิตเนสสองที่สระว่ายน้ำสองที่ แล้วก็พวกแบบสตูดิโอถ่ายรูปถ่าย YouTube ห้องร้องคาราโอเกะอะไรอย่างงี้ก็คือมีหมดเลยนะคะ ก็คือมีทุกอย่างที่นึกถึงอะ แล้วก็มีรถกอล์ฟรับส่งไปถึงมิงเกิลนะคะ สามารถไปลงรถที่มิงเกิลแล้วก็เดินไปเรียนได้นะคะ แล้วก็ค่าไฟฟ้าก็คือบิลบิลตามการไฟฟ้านะคะ ก็คือถูกมากๆเลยนะคะ มาที่ข้อเสียกันบ้างนะคะ ก็คือกำแพงค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบพูดอะไรกันนิดหน่อยข้างห้องก็คือได้ยินหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนเนาะ เราก็แบบไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ สำหรับใครที่แบบได้ห้องติดกับริมถนนนะคะ ก็จะต้องทำใจในเรื่องของเสียงรถที่เขาจะผ่านไปผ่านมานะคะ เพราะว่ากระจกมันไม่ค่อยเก็บเสียงนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียหลักๆเลยก็คือเอ่อเวลาเราสั่งพัสดุอะไรอย่างเงี้ย นิติเขาจะค่อนข้างจะคีย์เข้าระบบช้านะคะ ก็แบบยกตัวอย่างเช่น บางทีแบบพัสดุมาส่งตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย กว่าเราจะได้รับพัสดุก็แบบอีกวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าบางทีก็ได้ตอนเย็นวันนั้นเลยนะคะ แล้วแต่ช่วงเนาะ อืม สำหรับเราเราคิดว่าเขาจัดการยังไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อเสียนะคะ เพราะว่าเราเองก็แบบสั่งของทุกๆวันนะเนาะ มันก็เลยแบบบางทีก็รีบใช้เนาะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียนะคะ เรารู้สึกว่าเสียงห้องน้ำที่ชักโครกมันค่อนข้างที่จะเสียงดังมากเลยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเคปอื่นเป็นไหมนะคะ แต่ว่าตรงไอแลนด์ก็คือเสียงดังมากเลย แบบตอนกลางคืนเราจะกดชักโครกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสียงดังนะคะ อืม สำหรับข้อดีข้อเสียหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อดีข้อเสียอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ